พอดีมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาตาเนี่ยเป็นผ้ามัวแพ้แสงค่ะ ตามันเบลอๆค่ะ มองอะไรก็ไม่เห็นแล้วพอเจอแสงก็แสบลูกตา ตาจะไหลนะคะ หมอก็เลยบอกว่าเนี่ยเราจะเป็นต้อกระจกนะ หมอให้ผ่าเราก็กลัวเนาะ เช้าสองเย็นสองค่ะก่อนนอนนะคะ แล้วพอดีทานเข้าไปเรื่อยๆ มันก็ได้สัก4-5กล่องเนี่ย ตาเราก็ค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น อาการพร่ามัวมันก็จางไปแล้วที่ไปให้คุณหมอดูคุณหมอก็บอกว่า สายตาที่ว่าจะต้องผ่าก็กลายเป็นไม่ต้องผ่านะคะ ก็ดีใจประทับใจดีคอนแทคมากเลย
กำนันใหม่กลั่นประเสริฐกลางวันที่ปกติแล้วจะแพ้แสงพระอาทิตย์ ไปหาหมอลองกินยามาหลายชนิดหลายอย่างแล้ว มันก็ไม่ดีขึ้นนะฮะพอดีมาเจอดีคอนแทคเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยตาเป็นต้อตาฝ้าตาฟาง รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นสายตาเราก็จะมองชัดเจนขึ้นลองทานดีคอนแทคดูนะครับ ไว้วางใจได้ว่างั้นนะ
ชื่อกัลยา ตอนนั้นตาพร่ามัว มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะ ตามันแบบตาลายๆ แล้วก็ไปหาหมอไง หมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อ คุณต้องลอก ถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็น เพื่อนไงแนะนำไง บอกลองกินตัวนี้ดูผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคกินแล้วมันก็ดีขึ้น ไปหาหมอหมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตาคุณน่ะ รู้สึกว่าตาคุณจะดีแล้วนะคราวนี้ฉันก็กินเรื่อยมา มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ตาก็มองเห็นดีคอนแทคเนี่ยดี